มีคนบอกว่าห้องรกไม่สะอาดผีจะมาอยู่ หรือเจ้าคะ อีกอย่างของที่มาในบ้านน่ะเป็นพวกอะไรเข้ามาในบ้านจะมีการป้องกันอย่างไร ถ้ามีอะไรมา อึงกลัวของแฝงมาด้วยเจ้าค่ะ กังวลนิดหนึ่งขอแนวทางด้วยค่ะ ตอบ ห้องรกห้องไม่สะอาด ไม่ค่อยดูแลนะ เป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งนะอีพวกนี้จะเข้ามาอยู่ แต่พวกเราอย่าลืมว่า คนที่ตายไปเป็นผี ที่พวกเรากลัวว่าจะมาอาศัยอยู่ในสถานที่แบบสกปรกแบบนั้นก็เคยเป็นนะคนมาก่อนถามใจพวกเราหน่อยสิ เมื่อพวกเราสมมติว่าตอนนี้เป็นคนที่ตายไปแล้ว ไปเป็นผีเร่ร่อนอยู่ ไปเจอห้องมุมอับชื้น ไม่มีที่จะเดินผ่านเข้าออกด้วยความเป็นคนรักความสะอาดมา ก่อนจะอยากไปอยู่ในสถานที่เหล่านี้ไหม ส่วนมากคงจะตอบว่าไม่ใช่ไหม นั่นแหละ อีส่วนแม่ก็มาจากคนที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ถ้าสงสัยว่าทำไมมีพวกไม่พึงประสงค์เข้ามาในบ้านเราตามของที่มาต่างๆ บางคนถึงกับประสอนว่าอย่าทักให้ใครเข้ามาในบ้าน เวลาดึกดื่นมีคนมาหา เช่นพูดกับคนที่มาหาว่าเข้ามาสิเป็นต้นเนี่ย บางคนบอกว่าเป็นการเชื้อเชิญสิที่อาจตามมาด้วยได้เลย เข้ามาตามคำเชิญ ต้องขอบอกก่อนนะว่า พวกวิญญาณที่สิงในจุดต่างๆ ที่จะมาอยู่ในห้องที่ไม่สะอาดกรกลางนั้น ไม่ใช่เพราะรกร้างอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่เป็นเพราะพลังงานต่างหาก สมัยนี้ต้องคุยกันเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าในห้องมีพลังงานไหมอาดี เช่นเป็นคนเล่นของหรือสายเทามืดย่อมดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเช่นกัน แน่นอนว่าอย่าให้สถานที่อยู่นั้นรกมากจนเกินไป เพราะมากนั้นจะเหมือนบ้านร้าง หรือไม่มีคนอยู่ เมื่อวิญญาณมาเห็นก็อดคิดไม่ได้ว่าที่แห่งนั้นไม่ค่อยมีคนสนใจ ก็อาจเข้ามาอาศัยได้ อีกประการ อึ้งของที่แฝงเข้ามาที่มีคนบอกกันว่า ต้องบอกคนที่จะเข้ามาในบ้านเรียก แต่เขาเข้ามาถามหน่อย พวกเราจะพูดกันแบบนั้นชวนเพื่อออกกันพวกตามแฝงมาทุกครั้งไหม ด้วยความเคยชิน เวลามีคนเข้ามาในบ้าน พวกเราก็เคยบอกเคยชินบอกว่า เชิญตามสบายเข้ามาในบ้านสิ ใครจะมาอีทุกครั้งเชิญทุกคนที่มานะ ยกเว้นอะไรแบบนั้นแบบนี้ ทุกรอบดีไม่ดี คนได้ยินแขกเข้ามาบ้านพากันกลัวกันไปหมดอีก แม้จะเป็นวิธีอีพูดกันของไม่ดี ผีสางแอบเข้ามาตามสิ่งของในบ้าน แต่พูดทุกครั้งจะไม่มีวันไหนเผลอบ้างหรือไง ดีไม่ดีไม่อยู่บ้าน พ่อแม่ญาติบักของหรือมีคนมาหา เขาจะพูดแบบพวกเราไหม มันไม่ใช่วิธีที่ทำกันได้ตลอดหรอก แต่จะมีวิธีบอกพวกเราให้นะว่าทำรอบเดียวมีผลไปตลอด หลวงตามมาท่านสอนในการแผ่คลื่นพลังบุญทำรอบเดียวไม่ต้องกล่าวบ่อย คืออธิษฐานรอบเดียวตลอดชีวิตอิดพวกเราก็นำมาดัดแปลงสิ จะยากอะไร เช่น ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้า อำนาจพระธรรม และด้วยอำนาจพระสงฆ์ของข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานป้องกัน หากมีของเข้ามาในบริเวณบ้าน หรือมีผู้คนมาที่บ้าน ขอบารมีพระรัตนตรัยจงคัดแต่บุคคลที่เป็นผู้มาเยือน หรือผู้ที่มีเจตนาดีเท่านั้นให้เข้ามาในตัวบ้านของข้าพเจ้าได้ แม้แต่สิ่งของต่างๆ รวมทั้งหมดไม่ว่าจะแบบไหน ขอบารมีพระรัตนตรัยและเหล่าทวยเทพปกป้ององอย่าให้พวกมีจิตไม่พึงปรารถนาเข้ามาในบ้านของข้าพเจ้าได้ แม้ข้าพเจ้าจะไม่ได้อยู่บ้านจะนันญาติของข้าพเจ้า หรือคนไหนก็ตามที่ได้รับของได้ เชิญบุคคลเหล่านั้นมาในตัวบ้านขอมีแต่สิ่งองค์ที่เป็นสิ่งที่ดี พวกพลังงานไม่ดี อย่าได้ย่างกรายเข้ามาได้ ด้วยคำอธิษฐานนี้ขอมีผลตลอดชีวอิฐที่ข้าพเจ้าดำรงธาตุขันธ์อยู่ ขอคำอธิษฐานนี้ดำรงไม่เสื่อมคลายในสถานที่แห่งนี้ด้วย เธอเนาะแค่นี้พวกเราก็ไม่ต้องกล่าวเชิญหลายรอบ หรือป้องกันหลายรอบ หรือกลัวยาจะนำพาของไม่ดีมาในตัวบ้าน แต่บอกก่อนนะ ทุกอย่างล้วนไม่เกินกรรมที่จะช่วยได้ แต่ดัดแปลงและทำให้ถูกต้องก็ไม่ต้องไปนอนอ้างรอรับของทุกชิ้นหรือป้องกันคนมาบ้าน ทุกคนแบบเนี้ยเรียกว่าไม่ฉลาดเท่าไหร่นะ ดังนั้นใช้ปัญญาในการอธิษฐานจบในรอบเดียว ส่วนใครจะเอาไปดัดแปลงให้เหมาะสมกับบ้านกับบริษัทที่ทำงาน อื้อที่ต่างๆ ไม่ห่วงนะ แต่อย่าลืมเคารพในพระรัตนตรัย ก่อนที่จะกล่าวน้อมใจไป และเบิกบุญน้อมถวายเจอ อ้า ที่เจ้าทางเหล่าทวยเทพแถวนั้นน่าจะดีไม่น้อยเชียวล่ะ หรือพวกเราจะมานั่งกล่าวด้วยปากและป้องกันของที่มีคนมาส่งแต่ละรอบก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าจะไม่กล่าวรอบเดียวจบแบบที่แนะนำไปข้างต้นหน่อย